โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปบวกกับ 4จตุรเทพนั่นเองนะ แล้วก็แชมเปี้ยนวาตารุ คนแรกอิสกิ ผู้ใช้ยิมผู้ใช้ความมืดหรือเปล่าวะ ไม่ความมืดก็พลังจิตอะ โอเค มูนบัส โอ้เวล52น้อยมาก ไม่น่าตึงนะพวก4จตุรเทพไม่น่าตึง คนที่น่าจะตึงอย่างเดียวก็น่าจะเป็นวาตารุอ่ะ มันตึงก็ตรงนี้แหละ <laughs> ตรงนี้แหละ ตรงเดียวนี่แหละที่ผมเกลียดอ่ะ โอ้โห โอเค โอเค เวล83โอ้นัชชี่ มูนบัสไป ตาย บอลซองเหรอ เฮ้ยลดน้อยว่ะ มูนบัสไปอีกที สวย สโลโบ มูนบัสไปอีกที ตาย สวย ลูจูล่า มูนบัสไปอีกที ตาย สวย มันต้องอย่างนี้สิวะ ถึงจะเรียกว่าโหด โหดของจริงไปต่อเลย คนที่สองเคียว ผู้ใช้โปเกมอนพิษ โอเค ท่าหมดเว้ย ไม่ตายด้วย ตาย ตาย มาสิครับ มาดิครับ ห้าวหน่อยเว้ยโอ้ ติดพิษปะเนี่ยเรียบร้อยกูว่าแล้ว โอเค ฟูลฮิลอย่างรวดเร็ว ติดอีกแล้ว What the fuck จัดแม่งก่อนเลยแล้วกัน ข้อหามันไส้ โอเคเป็นตัว ไฟบัส ไฟบัส จบกันไป โอเคชนะ คนที่สองได้แล้ว หิวกันหน่อย โอเคไป ปะทะ สี่จตุรเทพคนที่สาม ชิบะ แห่งยิมต่อสู้ โปเกมอนต่อสู้ ตาย เอบิวาล่าแล้วตัวเนี้ยใช่ปะวะ มีท่าฮิลด้วยวะตัวเนี้ย ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา โอ้ อีวาร์ก ตัวเดียวกินขาด <coughs> ลูคาริโอ จบ ง่ายๆ easy easy โอเค ฮิว โอเค ไปต่อ คนสุดท้าย 4จตุรเทพคนสุดท้ายครับ ชื่อว่าคณะ นั่นเอง ผู้ใช้โปเกมอน ธาตุมืด นะ โอเค มูนบาส คุไซฮานะ มูนบัส โอเค ในเวลาเปลี่ยนโปเกมอน โจออกมา โฮโอ <laughs> โอเค ไฟบัส โอ้ดอกแรกก็ว่าวเลยไฟบัสกู <laughs> ไม่เคยได้ดีเลย <laughs> โอ้ ไฟบัส เอ้ย ไม่เข้าเว้ย ตีไม่เข้าว่ะ ฟูฮิว เกือบตาย อ๋อมีท่ามังกร มีท่ามังกรด้วยเหรอเพื่อน Hyper Beam ปื๊ด โอ้ เบาหวิวเลย แม่ เห็นทีเราคงต้องใช้นี่ว่ะ แม่ ท่าหากินของเรา ไม้ตายก้อนหีบ เอ้ย เดี๋ยวเกือบตาย เออ กูยังไม่ได้ใช้ไม้ตายก้อนหีบเลย โอ้ย มึงอาจหยามกูอย่างนี้ หยามพี่อย่างนี้น้องต้องตายแล้ว มึงหยามพี่อย่างนี้มึงต้องตายแล้วอีเวน เฮ้ยไม่ติดว่ะ ชิบหายแล้วหรือว่ามันไม่ติดวะเนี่ย <laughs> อ้าวชิบหายแล้ว ทำอะไรไม่ได้ว่ะ ถ้ามันไม่ติดอย่างนี้เปลี่ยนตัวดียี่รออะไรล่ะ เอ้ย เห็นทีเราคงต้องเอาไม้ตายก้นหีบสุดโหดของเราออกมาซะแล้ว แม่ ไม่รู้จัก เอาใหญ่เลยนะมึง เซิร์ฟไป ไง ไม้ตายก้นหีบพี่ อยู่ไหมล่ะ โอเค มิวทูออกมา โอ้ นี่มันธาตุมืดนี่หว่า พลังจิต มันสู้ธาตุมืดไม่ได้แล้วกลัวมันจะไปเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เออเควก โอเค มาเก็บเวลหน่อย ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าท่าเนี้ยไม่เข้าจริงด้วย ว่าแล้วไนท์เชด เอื้อ เราคงต้องใช้ท่าโลเอาท่าหากินอีกท่าหนึ่งของเรา นั่นไงโลเอา ใช้ได้ยาวๆโลเอา จบ โอเค ชนะครับ ก่อนจะไปปะทะแชมเปี้ยนเราก็ฮิวก่อนแล้วกัน โอเค โอเค มา ลุย โอเค แชมเปี้ยนคนสุดท้าย เอ้า เดี๋ยวไม่ได้ดวลแชมเปี้ยนเหรอ อ้าวดวลอยู่นี่หว่า กูก็นึกว่าไม่ดวล โอเค โอ้ กาเบรียส โอเค เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้บ้างดีกว่านะ เราเนี่ยเก็บไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้เลย X พวก X อะ X Defense ก่อนเลย อันแรก โอ้โห เวล96 เปลี่ยนเป็นเมกาเวล96ว่ะ กลัวที่ไหนล่ะ อ่ะ X Defense ใช้ให้หมดเลย X Defense 3 อันเลย จากนั้นเราก็ใช้ X Attack เท่านี้ก็โหดแล้ว <laughs> พอ เท่านี้พอ โอเค ไป ผมบอกเลยว่า นิมเฟียเนี่ยชนะทางธาตุมังกรนะ ไหว สู้ได้อยู่แล้ว อีกที เพราะว่านิมเฟียมีท่าแฟรี่นั่นเองนะ นี่ล่วงไปหนึ่งแล้วนะ EP อย่างเยอะเลย ตัวนี้ไม่ใช่มังกรผมจำได้ <laughs> มันไม่ใช่มังกรนะ อย่าเข้าใจผิด <laughs> โอเค ฮิว โอเค เวล91มึงก็เวอร์วะมึงก็เวอร์เกินเวล91เนี่ย เอาซะเยอะเลย ติดคีดิ อ้าวไม่ตาย หิวเยอะหิวเยอะหิวเยอะ โอ้โหไม่หิวไม่เพิ่มเลย เกือบตายครับก็ถือว่าดีนะลดเท่านี้เอาท่าหมด เอ้ากูตาย What the hell What the hell โอเคเลคคอซ่าออกมา เลคคอซ่ามีท่า สู้กับมังกรอยู่ ก็คือท่าเอาเลทแหละ มันก็แรงเกินบางทีอะ เทคดาวบ้าอะไรโคตรแรงเลย เลคคอซ่าเวล81ครับ ตัวนี้น่าจะมังกรแหละถ้าเป็นมังกรเราก็สู้ได้อะ น่ะเห็นไหมถ้าเป็นมังกรเราสู้ได้เราสู้ได้ทุกตัวเลยเพราะว่าเรามันเก่งกับมังกรน่ะ <laughs> แล้วมึงก็ติดคอนฟิวชั่นอีกแล้ว มึงติดท่าของตัวเองป่าวะเนี่ย <laughs> กูไม่เข้าใจจริงๆงงตรงเดียวนี่แหละ โอเค เกลาดอส เกลาดอสนี่ไม่ใช่มังกร พลังจิตออกมา 90 กับ 91 ดากอนแดน โอเค พลังจิต ลดนิดนึง พลังจิตอีกที เลนแดน ไม่ตายด้วย ทักทายด้วยสวิปดิ โอเค สวิปลดเยอะอยู่นะ อีกที อู้ไฮโดรปั๊มเลยผมว่า โอเค มึงตายแน่ ไฮโดรปั๊มใส่ผมอีกที เกือบตาย นี่ไง ตัวสุดท้าย สลาเมน มังกรแน่ๆแหละตัวเนี้ย <laughs> มึงมา เวล 93 บิสัท ไม่ติดว่ะ อีกที easy เป็นโปเกมอน master เรียบร้อยครับ โอเค ชนะอีกแล้ว โปเกมอน 6 ตัวทั้งของเรา มี มิวแทง โฮโอ วานิโนโกะ โกเลม มิวทู และเลคคอซ่า Hall of Fame โอเค จบแล้วครับผม คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราชาร์จแบต เหลือ 32% ตื้อตื้อ มาดูภาพเก่าเล่าใหม่ ทิคาชู Special Thank โอเคครับ จบแล้วนะ